สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ มาอัปเดต แต่วันนี้จะอัปเดตอะไร ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ
Hey, come over there closer.
No, I don't want to go.
Hey, look to your right. To your Hello, we're the little guys down here. Hello. Thank you for bringing my plane back. You were supposed to have it back Thursday.
แดดออกดีๆ ฝนตกเฉยเลย เราไปเอเชียสโตร์มากันนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เลย น้ำตาลนะคะ ได้มาหนึ่งแพ็ค โหระพานะคะ ได้มาหนึ่งถุง ก็จะตัดกิ่งเอาไปชำนะคะ นี่ซอสฝาเขียว มีเจ โปรตีนเจนะคะ มะเขือลาย ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ค่ะมาก็หั่นไว้นะคะ แช่ฟิต โหระพาปลิดใบแช่ฟิต พริกแช่ฟิตนะคะ กินได้หลายมื้อ อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ ก็ตัดโคนไป นำไปแช่น้ำนะคะ รากงอกแล้ว เดี๋ยวจะไปลงกระถางกันเลย คงจะรอดแน่นอน ใส่กระถางแล้ว ดีใจจัง ผักเคล แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ก็เริ่มงอกออกมาให้เห็นใบแล้ว ดีใจมากๆ เมื่อพอผักงอกนะคะ เห็นผลแล้ว อันนี้มะเขือเทศนะคะ งามออกดอกแล้ว อันนี้เป็นผักโขมฝรั่งนะคะ ก็เห็นใบชูออกมาแล้ว ใจดีใจดีใจดีใจ อันนี้เป็นถั่วนะคะ ถั่วหวาน ลองยอดเม็ดดูก็โตแล้ว เคลลองลงดินดูนะคะ ก็โตแล้วได้สามใบละ นี่แซมในแปลงนะคะ อันนี้เป็นบวบฝรั่งค่ะ อันนี้กระเทียมนะคะ แล้วก็มีผักชีนะคะ เริ่มเห็นต้นแล้ว แปลงนี้ก็แต้มเคลไว้นะคะ คะน้าใบหยิก ไม่รู้จะได้ผลเปล่านะ ลองดู อันนี้เป็นต้นเดซี่นะคะ ดอกเดซี่สีขาว สวยมากๆ เวลาออกเยอะๆนะ อันนี้เป็นดอกหน้าแมวนะคะ ขุดมาจากสนามหญ้าที่มันปลิว เกสรมันปลิวแล้วมันขึ้นเอง ก็เลยขุดเอามาใส่ตรงนี้
Oh, yeah, rabbit. Okay. Oh, <laughs> yeah, but you can edit it. No. Oh, I hit the table. No.